สบายดีมื่อนี้แมแก้วสิมารีวิวเนะาะคาเฟ่โซเลียวกับสาดเท้าวันเปียงแม่แก้วกินมาได้สิบปลายกว่ามือแล้วความหูสึกเป็นอะไรได้ละกะห้ามเมแทากินเดนเนาะไปเบิรงนกันเลยสบายดีสบายดีเมเทาสบายดียดเป็นอะไรไมเมแทาได้กิิแนระบบสาเนาะกินแล้ว,ก,นะก,ลวกินแล้วเป็นอะไรได้หูส,หสึกดีโอเป็นอะไรได้ เก็บล่างเก็บแอลร่างเก็บแอวก็ดีเมื่อแมนว่ะได้กินเป็นประจำเนาะกินกินนแบบในแก้วในแก้วกะให้ผึ่งกินเนาะมั่งวอนีเฮาซีมากินกันเลยพราะว่าในแก้วกะกินมาได้ตั้งอะสิบปลายมือเนาะอ่าขวมปวดขวมเมยนี่กะดีไปเลยดีเลยดีเลยดีเมื่อพะว่าอายุแกเท่าแล้วันกะเสีย เจ็บจิบปวดหันปวดนี่เนาะค่ะพูดได้เลยยักกินกาบุตรองเสือไม่แก้วเนาะลองซื้อไปกินเองดีกว่าเพราะว่าจังซีฮูสึกว่ามันออกมาพ่นมามันสีเป็นแวบ,บได้ฮะน่ะไม่เท่าก็ดีเบิร์เป็นพ่อจางเจ้านี่ไม่เท่าจางไม่เท่าจางเจ้าหนีบวีพ่อจางเด้นี่เป็นบ่สีสงสาฮะไม่เทา่าคนเดีย <laughs> ไม่เทา่ <laughs> เทาบุกิ <laughs> นกาแฟกันเลยป่ะ ที่ส่งสารให้เมแทากรเดี๋ยวอนเด้เมแทาเพราะว่าไม่เท,าก,เเท,า,า,เทากินประจำเนาะไมแทาเมแก้วกระเสีเอาใส่กระปุกนี่แล้วก็ให้เรากินแต่ละซองอเป็นเมแก้วสิขอกินกาแฟ,ฟเนาะอันนี้กาแฟ,ฟนี้ก็กินดีดีมันมีอะาัมสิปายตัวยาเนาะม,มันมีลา่าอันน่ะพวกอาหารเสริมนี่นะมีล่าย,ยางเนาะเดีมันมีลายย่ายาง มันเป็นข้องธรรมชาตินี่แหละมีาตานซ่านอนุมโมอิสระเนาะมีเห็ดลิ้นจือมีใบไม่ย่งางล่าหยางนี่แหละกินแล้วหูสึกดีเนาะผู้ได้ท <S 2> <S 2> ดี่ว่าดีเมด่วดเมื่อยดีหมดชั่วอันดีหมดชัดด่วอันไอ้เท้าว่าไอ้จางเจ้านี่มันไอ้จางเจ้ามั่อยจางเจ้าจาง <laughs> อ๋อมากินซาเนเดียกัน,ก,นกินกาแฟเนาะกินกาแฟกินซาเนาะแก้วก็ก,กินมาประจำเนาะเป็นสิบปลายมือแล้วก็หูส์สุดดีเนาะกินกาแฟอ่ากันกินเพื่อสร้างสุขภาพละแมงกินเก้าโมงคร่งห้าสิบเอ็ดโมงครงเนะาะสร้างสุขภาพเนาะอันนี้นะกินเพื่อ,อยังเขากินข้าวกินน้ำอิ่มนะเคามากิน กินกาแฟเนาะเว้นในยาหางกินกาแฟแล้วเมแก้วกาซีมากินสาแต่ว่าสานี่เมแก้วกาซีเอาส่งส่ตัวนี้เนาะแล้วก็ไม่เท่ากันได้กินหนำเนาะ<อ>ไม่เท่ากันกินนำ้ำซมือเนาะแล้วก็เก็บก้วนหัน่นกับเก็บเยอะเดียวนี้เก็บ บปวดแล้วบวดยั่งแล้วบปวดยั่งเราเมนบอกไมแกวกะกะลืมปวดไปเลยเนาะเพราะว่าตะกี้เวลาเขานางสวดหมตนไหวพระท่านเวลาเขาหลุกขึ้นเขากระสิบ้วดท่านปวดนี่อันนี้กะกันลืมไปเลยเนาะเราไม่แก้วเวลาลิ้นบั้นท่านเขายางไล่เหาใส่ขทยนใสข้าไล่เหมือนกระสิบ้วดเนาะก็ลืม ก็เลยลืมห้ามห้ามนอนเนาะเพราะว่าได้กินกินสาดตัวนี้แล้วก็กินกาแฟตัวนี้ฮอตเก้าโมงครึ่งนะเมื่อกี้แม่แก้วเป็นคนซีว่าบุยักนอนหลับเนาะอ่าแล้วเดี๋ยวนี้ฮอตเก้าโมงครึ่งนั้นกับหมื่นตากระบืขึ้นเนาะยักนอนเนาะสิกว่ายักนอนโดยไม่เท่ากับนอนเดว้นไม่เท่าหยัดโมงครึ่งแป้นโมงไม่เข้ายักนอนแล้วนอนแล้วมือเว้นกันนอนเบิดมือไม่เท่า าไม่เท่ากินซะยกเอาโดยอ้ายกเอาไม่เท่าค่อยเด้อมันทอนโดยเาเด้กินง่ายกินดีเนาะบ่บ่มีรสคมแล้วก็บ่มีรสหวานเป็นรสกลมกพอดีเลยเฮากินนี่นะโดยลกอันน อ่าขิ่นเถียมนี่เขาเจ้าสิแปนเอาเอาน้ํามันลําเข้าเนาะเฮ็ดเนาะโดยละกะหาหวานเนาะกาแฟนี่นะมีลายตัวยาเนาะยักอ่านั่นกเข้าไปเบิ่งเนาะโดยอันนี้เป็นอ่าสาอันนี้นะเด้พวกอ่าอ่าส่วนประกอบเนาะตัวนี้โดยตัวนี้นส่วนประกอบของอ่ากาแฟเนาะกสิมีลายอันเข้าไปเบิ่งได้เด้อโดย ผู้ใดยกดักใดก็เข้าไปเบิงกดลิงได้เลยเนาะขาเจาค่ายเป็นเซตเนะาะกาแฟโซเลียวกับสาเท่าวันเตียงเนาะสุดหนึ่ง้าเจ้าชิค่ายอยู่ประมาณ390บาทเนาะผู้ใดยกักซื้อก,กดลิงเข้าไปได้เลยเนาะโอเค โอ้ต้องเสื้อเม่แก้วเด้อเอาไปกินก่อนจังสีหูสิ่งว่าเป็นเดี๋ยวได้นาะกินก่อนแซ่บกินก่อนแชพว่าซ่านอนกะลับดีทำเจาะกันแน่ทำเจาะกันแน่กระปุกวดหั่นปวดนี่ปวดหั่นปุ๋มพวดเออโบพวดได้โบพวดหั่นโบพวดนี่โบพวดยังบายบายเนยบายปไปเนยไปไปเมท้าบายบายทำเจาะกันแน่ทำเจาะกันแน่ ห้อมดีห้อมคุณเกดี <c oughs> แต่งงานะ